มาดูที่กับเขาเนาะ เขาให้มาเขาจะถมที่กันยายพินก็เลยมาเจอบุก มันขึ้นเยอะเลยเต็มที่เลยมีทั่วไปเลย มีบุกมีย่านาง แล้วมันมีสองอย่างจะบุกอะ อย่างต้นขาวๆเนี่ย อีเนี้ย มันคล้ายบุกแต่ต้นมันไม่มีลายเนี่ย มันไม่อยู่ลึกหัวอยู่ลึกมากเลยต้นแบบนี้นะ ต้นขาวๆอะ แล้วนี่ยายพินมาสงสัยต้นนี้อีกต้นหนึ่ง พินพาไปดู อีเนี้ยยอดมันเหมือนผักหวานมากเลย ยายพินก็ไม่รู้จักแต่มันอยู่ในป่าที่นี่ก็ไม่มีคนอยู่มา20 ปีแล้วนะ10 ปี20 ปีแล้ว ยายพินก็อยากรู้ว่ามันต้นอะไร เนี่ย อันนี้บุกอะ เนี่ย มันเหมือนผักหวานมากเลยจ้ะ พินจะไปปลูกที่บ้านบุกก็มีสองอย่างจ้ะ เห็นไหม รกมากเลย โอ้ยมดแดงเยอะจังเลย เนี่ย ใบมันเหมือนผักหวานเลยแต่มันใช่ผักหวานเปล่าก็ไม่รู้ พินไม่รู้จักหรอก ต้องรอมันมีลูกเนาะ ต้นไปเป็นเครือเต็มเลย เดี๋ยวพินเก็บบุกก่อนจะบุกไปแกงจ้ะ อึ๊บ เห็นไหม เยอะเลย นี่จ้ะ ลูกขอสมาอภัยแล้วนะ ลูกจะขออันนี้เอา ไปกินจ้ะ ลำอ่อนๆดีจังเลย นี่จ้ะ ได้ค่ะ หลายต้นละ ได้พอแกงอยู่เดี๋ยวยายพินจะขุดเอาไปปลูกด้วย เดี๋ยวขอขุดก่อนมดแดงเยอะมากเลย ย่านางก็เยอะแต่ย่านางคงไม่เอาหรอกเนาะแถวบ้านพอมี จะเอาแต่ต้นบุกเนี่ยไป เดี๋ยวขอขุดก่อน จ้ะเพื่อนๆจ๋า ยายพินขุดได้เยอะเลยเดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่ก่อน เยอะมาก ยายพินก็มาเจอไอ้นี่เห็ดด้วยนะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยเดี๋ยวพาไปดูแต่ยายพินว่ามันคงกินไม่ได้หรอกมันเริ่มแก่แล้ว พินพาไปดู มันมีเห็ดด้วย แต่มันเห็ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้มันมีเสียมด้วยยายพินไม่เห็นใช้จอบขุดเสียของเลย นี่ เห็ดเนี่ย ก็ยังไม่รู้มันเป็นเห็ดอะไร เต็มเลยเพื่อนๆดูเนี่ย จะกินได้เปล่ามันน่าจะกินไม่ได้ ขึ้นระบุเลยจ้ะ ขึ้นในขี้ดินน่ะ อันนี้ดอกเดียวนะ ดอกเดียวนี่ไม่น่าสนใจนะเดี๋ยวจะพินพาไปดูเป็นดงเลยเห็ดอะ จะเห็ดอะไร แต่แถวนี้มันเคยมีเห็ดโคนนะ พาไปดู เห็ดอะไรกันล่ะเนี่ย แต่มันกินไม่ได้หรอกจะรู้ดี มันโทรมแล้วจ้ะ จังเลยดูเนี่ย เป็นปึ๊กเลย เยอะแยะไปหมดเลย ขึ้นโคนต้นไม้ตายอยู่เนี่ย ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อันนี้มันต้นอะไรตะกูหรือเปล่า ตะกูหรือก้านเหลืองอ่ะ มันไม่อดทนเลยอ่ะ รากมันผุง่ายมากเลย น่าจะเป็นตะกู สะเดา ตกหึมๆแน่เลย ยังไงยายพินก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ พามาดูต้นบุกจ้ะ